ในอนาคตสะพานก็เป็นสะพานถนนก็เป็นถนน เราไม่ติดค้างกันแล้วไป
เอออืมไป
เพื่อถ่ายทอดวิชาฟันดาบให้กับพวกเจ้า มีเพียงหัวข้อเดียวเท่านั้น ก็คือต้องฝึกใจกับดาบให้เป็นหนึ่งเดียวกันให้ได้ ทุกๆคนก็เหมือนกับดาบเล่มหนึ่งต้องทำตามคำสั่งของอาจารย์ให้สำเร็จพวกเจ้าถึงจะฝึกจนไม่มีข้อผิดพลาดต้องทำให้สมบูรณ์แบบถึงแม้จะทำได้เก้าคะแนนก็ต้องทำให้ถึงสิบคะแนนอาจารย์จึงจะถือว่าพวกเจ้าทำได้สำเร็จ
ซือฝู หากว่าพวกเราไม่มีผู้ใดสามารถทำตามคำสั่งของท่านล่ะ
ถ้าเป็นเช่นนั้น ข้าก็จะเป็นผู้ฆ่าพวกเจ้าเอง ดีกว่าถูกผู้อื่นฆ่าในภายภาคหน้า ไม่คู่ควรกับชื่อเสียงของข้าพวกเจ้าเป็นเด็กกำพร้า ข้าน่ะเป็นผู้ให้ชีวิตใหม่แก่พวกเจ้าถ้าฝึกได้สำเร็จ จะสามารถลงจากเขาไปปราบอธรรม แต่ถ้าไม่สำเร็จ เจ้าก็จะถูก ฆ่าตายอยู่ที่นี่
คุณคุณจับนางไว้ เฮ้ยเฮ้ย
<laughs>
<laughs> ใครมาช่วย
แม่นางอดทนไว้นะ แม่นาง
จับไว้ ใครมาจากไหนมาช่วย รอกว่าข้าข้าไม่ชอบ โอ้ย โอ้ย เฮ้ยนี่ เข้าไปเข้าไป
ซือฝูฝึกฝนพวกเราตั้งแต่เด็ก ก็คืออยากให้เป็นนักดาบ พวกเราไม่มีจิตวิญญาณ มีแต่เป้าหมาย
นี่เป็นการทดสอบขั้นแรก ที่ทั้งสี่คนนี้เป็นผู้ที่ทำผิดร้ายแรงและร้ายกาจมาก อาจารย์ได้ตัดลิ้นของพวกเขา พวกเขาน่ะ มีเพียงมือข้างเดียวพวกเจ้าก็จงไปฆ่าพวกเขาให้ตาย ข้าต้องการให้พวกเจ้าเข้าใจความรู้สึกของการฆ่าคน
ตอนที่ข้าฆ่าคนเป็นครั้งแรก ในสมองข้ามืดมนไปหมดข้ารู้แต่ไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไปแล้ว ข้าตอนนี้ เหมือนคนแปลกหน้าโหดเหี้ยม ซือฝูคนพวกนั้นล่ะ
ยังอยู่
อยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหน
ศัตรูจะไม่สามารถมองเห็นได้ว่าอยู่ที่ใด พวกเจ้าต้องใช้ความรู้สึกว่าพวกเขาอยู่ที่ไหน
เสื้อเกราะ
ทหารมีผู้คุ้มกันเป็นร้อยใส่เสื้อเกราะปกป้องเขา มีคนตั้งหลายคนแต่จัดการไม่ได้อนาคตจะทำเยี่ยงไร
ซือฝู ซือฝู ซือฝูช่วยข้าด้วย
เพื่อให้มีชีวิตรอดต้องพึ่งพาตัวเอง
ซือฝูซือฝู ซือฝู ช่วยข้าด้วยซือฝู ช่วยข้าด้วย เลือดกำลังหลั่งในหัวใจข้าแม้กระทั่งร่างกายของข้าก็ไม่อาจทนุถนอมได้อีกแล้ว มันเป็นเพียงแค่อาวุธอย่างหนึ่ง ข้าเกลียดเจ้า ข้าเกลียดเจ้าข้าเกลียด
ขอเพียงสามารถกำจัดขุนนางชั่วข้ายอมให้เจ้าเกลียดข้ายอมให้เจ้าโกรธข้ายอมให้คนนับหมื่นนับพันสาปแช่งข้า
อ้า
แม่นาง จะวางใจเถอะจะปลอดภัยแล้ว พักผ่อนให้เต็มที่นะ
ทำไมถึงช่วยข้าล่ะ ข้าเป็นคนชั่วนะ
ข้ารู้แต่ว่าแม่นางเป็นเพื่อนของข้า อ่ะแม่นาง แม่นาง
รีบไปตามพวกเขาทั้งสองคนในตัวพวกเขามีของล้ำค่า และยังมีพลังมากมาย
ได้ ข้ารับปากข้าจะไปตามให้แม่นางแต่ว่าตอนนี้ที่จำเป็นที่สุด คือต้องรักษาอาการบาดเจ็บของแม่นางให้หายดีซะก่อน แม่นาง แม่นาง อาจารย์แม่นางได้รับบาดเจ็บรุนแรงไหม
บาดเจ็บไม่น้อยแต่โชคดีที่ไม่บาดเจ็บทั้งหัวใจ และวิทยายุทธของแม่นางก็แข็งแกร่ง รักษาครึ่งเดือนก็หายขาด เห็นเจ้าใส่ใจปานนี้แม่นางคงเป็นหญิงสาวที่เจ้ารัก
แท้จริงแล้ว แม้แต่ชื่อของแม่นาง ข้าก็ยังไม่รู้จักเลย
งั้นเจ้ามีใจให้ แต่แม่นางกลับไม่ ซือเต้า จะเป็นทายาทของซ่งฝู กับผู้หญิงในเจียงหูที่ไม่รู้จักต้องระมัดระวังอย่าทำเรื่องเสียหายล่ะ
ซูต้ารู้ว่าจะต้องทำเช่นไรอาจารย์โปรดวางใจ ข้าจะออกไปตามเพื่อนอีกสองคน
ข้ามีเกลือจำนวนหนึ่งส่งให้เจ้าเร็วๆนี้ เจ้าต้องการไปดูไหม
มีอาจารย์อยู่ซือต้าก็ไม่กังวลแล้ว เรื่องที่ต้องไปตามหาเพื่อนทั้งสองรีบเร่งกว่ามิฉะนั้นแม่นางอาจจะไม่วางใจ
ก็เป็นนักฆ่าใช่ไหม
ใช่ละ
ถึงแม้พวกเราสู้วีเหวินหัวจีไม่ได้อย่าทำเรื่องผิดโดยไม่จำเป็น
ข้าเข้าใจแล้ว อาจารย์ช่วยดูแลแม่นางด้วย
ไปเถอะ
นี่วิ่งมาทั้งคืนแล้วแม่นางคงไล่ตามไม่ทันแล้ว
นี่หนังสือไม่ได้หายไปใช่ไหม
นี่ของอยู่กับตัวข้านี่ไม่หายแน่นอน เฮ้ย หอมจังเลย โอ้โห เออ ข้าคนนี้ได้กลิ่นหอมทีไรขยับตัวไม่ได้ทุกที
แต่เราไม่มีเงินเลยนะ
แต่เรามีฝีมือ
เนี่ย พวกเจ้าสองคนทำอะไร
อ๋อ ท่านมือปราบนี่เองพบเจ้าแล้วรู้สึกสนิทสนมจริงๆข้าวีเหวินจ้งนี่คือวีเหวินหลิงนะ
นะ
ฮะ วีเหวินไม่ทราบว่าเป็นวีเหวินไหนกันแน่
ภายใต้ยุทธจักรจะมีหวีเหวินคนไหนอีกเล่าก็มีหวีเหวินเดียวนั่นแหละ
ฮะ
วีเวิร์นหัวจีข้าน้อยผิดไปแล้วโปรดอภัย
วีเหวินหัวจี ข้าน้อยผิดไปแล้วโปรดอภัยให้ข้าน้อย
อ๋อไม่ต้องขนาดนั้นหรอก
ด้วย
ด้วย
รีบลุกเร็ว
รายงานรายงานท่านผู้อาวุโส
เออ เฮ้ยอย่าเรื่องอะไรถึงได้ตกใจมากขนาดนี้
มีมีแขกมีเกียรติท่านวีเหวิน
อะไรนะ ท่าน ท่านวีเหวินมาที่นี่เหรอ
ไม่ไม่ใช่ แต่เป็นหลานชายของท่านวีเหวินตั้งหากล่ะ
อุ้ยฮะ มีเรื่องแบบนี้ด้วยงั้นก็รีบไปต้อนรับสิ
เชลินแผนการของข้าไม่เลวใช่ไหมล่ะเมื่อวานยังเป็นยาจกอยู่เลยวันนี้กลับเป็นเศรษฐีแล้ว โลกหนึ่งใบกับสองพี่น้องไปกับข้าไม่มีวันอดอยากหรอก
ถ้าพวกเราหาทางออกจากที่นี่กลับไปที่หยางโจวไม่ได้เด็กกลายเป็นศพอยู่ที่นี่แน่เลย
เฮ้ยไม่ต้องกังวลไปวันนี้พวกเรากินอิ่มพรุ่งนี้ออกไปแต่เช้าเลยดีไหม
เรียนใต้เท้ามีข่าวจากเมืองเป่ยปอหลานของท่านได้เดินทางมาถึงเมืองนี้แล้วไม่ทราบเท็จจริงแค่ไหนให้ข้าได้คำตอบก่อน
หลานชาย ท่านลุงไม่มีหลานชายนี่
ได้ยินมาว่าคนหนึ่งชื่อหวีเหวินจงอีกคนชื่อหวีเหวินหลิงแต่งกายมอมแมมคล้ายขอทาน
พวกเขามาถึงเมื่อไหร่
เมื่อคืนนี้เอง
ชายหนุ่มไม่รู้หัวนอน มาแอบอ้างเป็นญาติของตระกูลหวีเหวินหลอกลวงชาวบ้าน ไปเตรียมม้า ข้าต้องสั่งสอนสองคนพี่น้องนี้
ได้ครับ
เอาออกมาสักทีสิ
กักตุนไว้ทำไมไม่มีข้าวจะกินแล้วเนี่ย
หิวแล้วนะ
นี่ท่านพี่ดูนั่นสิเห็นไหม
อ๋อเหรออ๋อเหรออ่ะคุณชายทั้งสองข้ามีเรื่องต้องจัดการนิดหน่อยไปเร็ว
น่ะ
อืม พวกเรารีบไปกันเถอะ
เฮ้ยรอสักพักก่อนดูว่าพวกเขาเล่นละครอะไรกันไป
แสบท้อง
ทางนี้
นี่รีบนำธัญพืชออกไปดีกว่าวางไว้ตรงนี้นะถ้าหากพวกชาวบ้านได้เห็นเรื่องจะไปกันใหญ่
แล้วข้าวเยอะขนาดนี้จะแบกยังไงไหว ข้ามีความคิดดีๆ
อ่า
อ้าวอ้าว
อ้าว
อ่า
อ้าวอ้าวเออคือ ข้าข้าข้าเออคือพวกข้าเนี่ยกำลังปรึกษาหารือกันอยู่นะว่าจะเอายังไงเออ
ใช่แล้วปัญหาเหล่านี้เกิดขึ้นในตอนกลางวันแสกๆพวกเขาต้องการทุบทำลายและปล้นข้าว
ใช่
ถ้าหากว่าพวกเจ้ามีความคิดแล้วก็ เท่าที่พวกข้าเห็นเหตุการณ์ข้างนอกติดป้ายว่าไม่มีข้าวขายแต่ที่นี่ข้าวกองเกือบเท่าภูเขาคงไม่ใช่เป็นการเก็งกำไรใช่ไหม
เออเออคือ
นี่ท่านน่ะเป็นขุนนางทำไมเป็นขุนนางแล้วทำแบบนี้อะฮะทีแรกก็คิดว่าเมื่อเจอหน้าท่านลุงจะชมท่านให้ท่านลุงฟังแต่เมื่อทำแบบนี้แล้วข้าก็ไม่รู้จะพูดยังไงกับท่านลุงอะสิ
โอ้โถเอ้ยคุณชายทั้งสองถ้าหากว่าเป็นเช่นนั้นท่านช่วยคิดวิธีให้พวกเราหน่อยจะได้ไหมเล่าก็ก็ก็คงจะดีขึ้น
นี่จะทำยังไงได้เราก็ต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อนนั่นแหละ
เปิดถุงข้าวสารแจกให้ชาวบ้านซะ
อ่ะ
อ่ะคนต่อไป
ข้าด้วยข้าด้วย
มาเลย
อืม <laughs>
ขอบใจมาก
มามามา
ที่เหลือถึงข้าไหมเนี่ย
อาแจกข้าด้วยแจกข้าด้วย
ถึงสิอย่ารีบร้อน
ก็หิวเหมือนกัน
ข้าก็รออยู่นะ
อ่า
แบ่งกันไปนะ
เมื่อไหร่จะถึงสักที
ข้ามีลูกห้าคนนะ
อ่าได้ห้าคนงั้นเดี๋ยวตวงให้ห้าอันเลย
แล้วใจเย็นๆหน่อย
อ่าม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 า
ข้ามีเก้าคนเนี่ย
ทีห้าคนมาข่ม
โอ้โหมีเยอะจริง
นี่คุณชายทั้งสอง
จะ
พวกเจ้านี่งานยุ่งจริงๆเลย
เฮ้ย
อ่ะอ่ะอ่ะ
เฮ้ย
อ้าว
โอ้ยเมื่อไหร่จะถึงนะคุยกันอยู่ได้
เอ๊ะเอ๊ะ
ดูเลยฮะ
ไปดูไปดู
เออ มาได้ไง
ข้ามาไม่ได้เหรอ
เออ
ท่านผู้นี้ก็คือ
เฮ้ย
พูดสิ ข้าเป็นใคร
เอ้านางเป็นท่านแม่ของข้า
รู้ว่าจะเป็นหูหยินของท่านวีเหวิน หูหยินของท่านวีเหวินเหรอเนี่ย
ใช่แล้ว
เออท่านแม่ท่านมาได้ยังไงอ่ะ
ใช่ ที่เห็นว่าอายุน้อยเนี่ยเพราะว่าท่านพ่อข้ามีเมียน้อยสี่คนท่านเป็นคนเล็กสุดแล้วก็น่าเกลียดสุดด้วย
อืมเออ
นี่นะ
โอ้โห
เออเออ
เออไม่ใช่ข้าสักหน่อย
หยอกกันแรง
เออเออเออ
อ่ะเฮ้ย
อ่ะอ่ะ
เป็นท่านแม่กับลูกชายจะเข้มงวดไม่ได้เหรอ
ได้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 
โอ้โหไม่นึกว่าท่านหูหยินของวีเหวินจะมาข้าน้อยต้อนรับไม่ดีท่านหูหยินขอเชิญไปที่ห้องรับรองรอแจกข้าวเสร็จพวกเราค่อยสนทนา
อ๋อ อ๋อ
อ๋อดีสิดี
กัน
เออไม่จำเป็นหรอกสำหรับลูกชายสองคนข้าจะต้องเข้มงวดให้มากกว่านี้
<laughs> คุณชายทั้งสองพวกเราพูดจาแล้วก็ต้องรักษาคำพูดนะรอท่านวีเหวินมาแล้วจะต้องส่งเสริมเขาด้วยนะ
เออเออเออได้สิได้ได้ได้ถ้าลุงน่ะฟังคำพูดของข้าอยู่แล้วข้าพูดให้เนี่ยถือว่าเจ้าโชคดีแล้วนะ
พ่อข้าฟังคำพูดใครงั้นเหรอ
อ่ะฮะ โอ้ยไอ้ห่าท่านวีเหวิน
น้องชายพักนี้สบายดีไหม คนที่นี่ดูแลพวกเจ้าดีมากเลยหรือเปล่า
โถเอ้ยท่านวีเหวินโปรดวางใจเถอะมีข้าน้อยอยู่คุณชายทั้งสองนี่คงไม่ลำบากหรอก
ข้าเคยมีน้องชายสองคนที่ไหนกัน
โอ้ยโอ้ย
ฮะ ไป
ล้อมไว้ล้อมไว้
คัมภีร์อมตะอยู่ที่ไหน คัมภีร์อมตะอยู่ที่ไหน
หืม
ดูเหมือนวิทยายุทธของเจ้าจะสู้พ่อเจ้าไม่ได้นะแต่ไม่ว่ายังไง
ถ้าไม่อยากให้วีเหวินเฉิงตูตายอย่าตามมา
ฮะ สมน้ำหน้า
เออแม่นางท่านหาพวกเราเจอได้ไงอ่ะ
เมืองทั้งหมดนี้ผู้แต่วิวันหัวจีหลานชายได้เดินทางมาถ้าไม่ใช่พวกเจ้าแล้วจะเป็นใคร
เออใช่แล้วครั้งที่แล้วเราไม่ได้ตั้งใจจะทำร้ายท่านนะไม่รู้ว่าไปโดนอะไรเข้าอ่ะไม่รู้ว่ามันคืออะไร
ยื่นมือของพวกเจ้าออกมา
ได้สิ
อืม
ใช่จริงๆด้วย ในร่างกายของเจ้ามีพลังมหาศาลใครสอนพวกเจ้าเหรอ
หืมเออไม่มีนะพวกข้าไม่เคยฝึกวิทยายุทธพวกนี้มาก่อนเลย
อืม
แปลกจริงๆในร่างกายของพวกเจ้ามีวิทยายุทธที่สะสมมานับร้อยปี
ฮะ
ฮะ
หมายความว่าพวกเรามีวิทยายุทธที่แข็งแกร่งเหรอ
ท่านซ่ง ข้ามีเรื่องจะขอร้องท่าน
ได้แม่นางพูดสิ
ข้าอยากได้ที่ปลอดภัยเพื่อรักษาร่างกายสามวัน
ข้าคิดว่า สถานที่ที่ปลอดภัยที่สุดน่าจะเป็นตำหนักของข้า ตำหนักซ่งฝ่าแม้จะเป็นหวีเหวินหัวจี ถ้าไม่มีคำสั่งจากฮ่องเต้เขาก็ไม่กล้าบุกเข้ามาหรอก
ได้ ถ้างั้นรบกวนด้วย แค่เพียงสามวันแล้วจะไม่รบกวนอีก
แม่นางเจ้าเข้าใจผิดแล้วบาดแผลของเจ้าควรรักษาอย่างน้อยครึ่งเดือนข้าคิดว่าเจ้าจะอยู่ต่อไปอีกได้ไหม
งั้นไปเถอะ
อืม ได้
ไปเถอะ
พวกเจ้าคงจะหิวมากงั้นไม่ต้องเกรงใจละเชิญเชิญได้เลย
อืม อืม
จะ
อืมอะไร
ขออภัยด้วยทำให้ขายหน้า
<laughs> เด็กสองคนนี้ดูน่าสนุกดีได้ ซื้อเต้าพวกเจ้าค่อยๆทานข้าจะออกไปสำรวจข้างนอกสักครู่ถ้าเกิดเหตุจะได้ป้องกันทัน
แม่นาง ข้ามีเรื่องอยากจะคุยกับเจ้าไม่ทราบว่าจะรังเกียจหรือไม่
อืมอืมฮะ
ข้ามีเรื่องจะคุยกับท่านซ่ง พวกเจ้ากินเสร็จแล้วก็รีบไปพักผ่อน
อ๋อได้
เอาได้ นี่ ท่านส่งอะไรนี่ก็ไม่เลวนะ ดูเขาทำดีต่อแม่นาง คงจะจริงใจนะ
เจ้าไม่ชอบแม่นางไม่ใช่เหรอฮะ
เฮ้ยยังไงก็ได้รู้จักกันแล้ว หวังว่านางจะได้ดีแต่งงานกับคนที่ดี
อ้ายอืม
ถึงแม้คนนี้จะดูโง่นิดหน่อยแต่ก็เป็นคนที่ซื่อสัตย์ดีแต่ว่าเราต้องมาอยู่ในที่แบบนี้มันก็อึดอัดเหมือนกันนะ
เพื่อแม่นางอ่ะทนเอาแล้วกัน
อืมเจ้าพูดถูก ถึงเวลานั้นก็ขอเงินค่าเดินทางมากินแล้วรู้สึกดีขึ้นเหมือนกันเลยฮะ
นี่ <laughs>
<laughs>
แม่นาง ที่นี่ไม่ค่อยปลอดภัย วีเหวินหัวจีไม่ช้าก็คงจะมาถึงที่นี่
ท่านซ่งไม่ต้องกังวล ภายในสามวันพวกเราก็จะไปแล้ว
จะเข้าใจผิดแล้วข้าไม่ต้องการให้พวกเจ้าไป ข้าอยากจะบอกว่า ข้าขอไปกับพวกเจ้าได้ไหม
เจ้าจะทิ้งตำหนักที่นี่เพื่อไปเสี่ยงชีวิตกับพวกข้างั้นเหรอ
เพียงแค่พลังน้ำแข็งของวีเหวินหัวจีแข็งแกร่งก็ยากที่จะต่อสู้แล้วรวมกับเด็กหนุ่มสองคนนี้เจ้าก็สู้ไม่ได้แน่นอน ถ้ามีข้าอยู่ด้วยก็พอจะช่วยได้นะ
จิตใจของท่านช่างงดงามยิ่งนักนะ แต่พวกเราก็ได้แต่เพียงพบและจากพวกเราเนี่ยไม่มีวาสนาต่อกัน ขอแค่ท่านมีน้ำใจก็พอแล้ว
อะไรที่เรียกว่าร่ำรวยโออามหาศาลสำหรับข้าเป็นเพียงแค่ยศตำแหน่งเท่านั้น
อืมเขาเป็นคนที่ดีจริงๆพวกเรามองเขาไม่ผิดหรอก
อืม อืม
ได้พบกับแม่นางเป็นวาสนาของข้าแล้ว ข้ายอมที่จะอยู่กับแม่นางตลอดชีวิตถึงแม้จะลำบากแค่ไหน ข้าก็เต็มใจยอม
ทำไมเงียบไปแล้วอ่ะ
ใช่
ท่านซ่ง มันเป็นไปไม่ได้ อย่าพูดอะไรแบบนั้นเลย
เออคือแม่นาง
ลาก่อน
รู้สึกว่ากำลังของข้ามันแข็งแกร่งขึ้นมากแล้วล่ะ
กระอักเลือดแล้วยังจะมาอวดดีอีก
แค่กระอักเลือดแลกกับกำลังที่มากขึ้นข้าก็ยอม
เจ้าจะมีเลือดอีกสักเท่าไหร่ไม่ต้องรอให้ฝึกวิทยายุทธสำเร็จเจ้าก็กระอักเลือดจนตายแล้วใครจะล้างแค้นเล่า